อาชิน ลือไม่ต้องกลัวนะ ถ้าลือไม่ได้ทำ ก็แค่อธิบายไปตามความจริง
แต่คนอย่างฟาฮัดเดาใจยากนะอาซัน
พวกเรามากันหลายคน ตัวเฮียก็มาด้วย ลืมไม่ต้องกลัวนายชิน
เฮ้ย พวกมึงมาทำไม
มาขอพบฟาฮัด
พวกมึงเห็นนายกูเป็นยังไงคิดจะพบเมื่อไหร่ก็พบได้อย่างนั้นเหรอ
ใจเย็น พวกอัวมาอย่างฉันมิตร
ทุย
เฮ้ย
ไปจิว
พวกมึงต้องการอะไร
ได้ยินว่าบังมีเรื่องเข้าใจผิด
มึงจะมาแก้ตัวเรื่องฆ่าน้องชายกูใช่ไหม
อาชินอาสันติ เล่าไป
ฟาฮัด วันนั้นอัวมีเรื่องกับอับซาจริงเพราะอีกำลังจะกล้ามามัก แต่อัวยืนยันนะว่าวันนั้นน่ะ อับซาไม่ได้เป็นอะไร
อัวก็ยืนยัน เพราะพวกเราไม่ได้ฆ่าอับซา ตอนที่ทะเลาะกัน อับซายังสบายดีอยู่เลย
พวกอัวไม่ได้ฆ่าอับซาจริงๆนะ
ไอ้โกหก ถ้าพวกมึงไม่ฆ่า แล้วน้องกูตายได้ยังไง
ฟาฮัด ใจเย็นๆก่อน อาชินกับอาสันติ ไม่มีทางฆ่าอับซาแน่อัวรู้นิสัยดี
แต่มีคนเห็น ว่าพวกมันทำร้ายน้องกู
และเขาได้เห็นตอนที่ฆ่าด้วยหรือเปล่า
ไอ้ซัน มึงเข้าข้างพวกมัน ทั้งๆที่มึงรู้ว่ามันฆ่าน้องกูไอ้ซัน
ฟาฮัด เราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว อัวมาเจรจาดีๆเพื่อปรับความเข้าใจนี่ไง อัวถึงมาพิสูจน์ความจริงกับรู้ว่าพวกเราคือผู้บริสุทธิ์
ไอ้โกหก มึงเตรียมคนมาลอบยิงกู
ใครเป็นคนยิง
ไม่เห็นตัวตัวเฮีย
งานนี้ต้องมีมือที่สามแน่
ฟาด หนีไป
เฮ้ย ช่วยอ้วนทำไมวะ
รีบหนีไปก่อนแล้วรีบหนีไป
มันนั่นเอง
อาซัน มึงอยากยิงกูมึงเข้ามายิงเลย
อัวจัดการเอง แต่มันฆ่าเตี่ยอัวแล้วมันจะทำให้ฟาฮัดฆ่าเราอีก
เดี๋ยวก่อน อย่าใช้อารมณ์ หรือต้องใช้สมองด้วยระวังจะตกหลุมพรางมันเห็นไหม มันกำลังจะล่อลื้อออกไปจากตรงนี้ อย่าใช้อารมณ์เข้าใจอัวไหม
อาจารย์ มีคนซุ่มยิงอยู่ ถ้าลื้อออกไปเนี่ยถูกมันยิงแน่
อาซัน ยิงว่าเลยว่าอยากถูกจริงเว้ย
BUGABOO INTER